Spark 135 นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นคาบูนะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์30 วัตต์นะครับ3ลำแสงนะครับอันนี้ตำแหน่ง ใต้ไฟหน้านะครับใต้ไฟหรี่อีกนะครับอันนี้ไฟต่ำนะครับผม ดูไฟหน้าเดิมก่อนนะครับอันนี้ รุ่น LED 6 ชิปนะครับ LED 6 ชิปนะครับดูแสงนะครับปิดนะครับอันนี้แสงนะครับ นี่คือแสงไฟหน้ารถนะครับสปอตไลท์นะครับไฟต่ำนะครับผมสูงต่ำพร้อมกันนะครับ ไฟต่ำประมาณนี้นะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับผมแสงก็จะต่อกันนะครับแต่มีไฟสูงก็คือจะแยงตานะครับ แล้วก็คืออันนี้เป็นทำสวิตช์ไฟพาร์เพิ่มอีกเป็น step ที่3นะครับผม ไฟสปอตไลท์เรามีทั้งหมด1นะครับ step ที่2นะครับแล้วก็ step ที่3คือเหลืองล้วนนะครับผม กดพาร์ทได้แบบนี้ครับตามมือนะครับผมไม่ได้กระพริบนะครับ ตามมือนะครับ มาดูแสงนะครับผมว่ามองเข้ามาหน้ารถแยงตาไหมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มองเข้ามาหน้ารถนะครับ แสงวิ่งลงพื้นเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ แป๊บหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เราจะมองเข้าไปเห็นไฟหรี่นะครับคือไม่ฟุ้งไม่แยงตาชาวบ้านเขาแน่นอนครับ ประมาณนี้คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับ